ข้องใจยิงไม่เคยโดนเลยอ่ะ
ก็บอกว่าข้องใจ ยิงไม่เคยโดน ประมาณว่าจะโฆษณาแต่เทารัสนะครับ
ประมาณนั้น
แล้วพอไปยิงซิกอะแปดซิกเขาก็เคืองคุณตั้งใจยิงผมหน่อยเด็
ยิง15 เมตรดูดิ
ได้ครับได้ครับได้ครับ เราอยากยิงไกล ตบแรงๆ ไปน้ำก้อนไปทางนู้นนะครับตบแรงก็เข้าพุงผม <laughs> โอเคตบแรงๆ ไม่ไปโอเคไม่ไปครับ
ค้างละ
ครับผม พี่มอนบอกว่าอยากดูที่ว่ามันโอเคไหม นะครับ ต่ำครับพี่ โอ้แต่เสียงสุดยอดเลย หมดนะครับ จะเห็นว่าซิกเนี่ยเวลาเขาหมดเนี่ยเขาลดลำกล้องเนี่ยลำกล้องเขาจะเผยอนิดนึงเห็นป่ะเพราะว่าเวลาเขาลดลำกล้องท้ายลำกล้องเนี่ยไปตอนขัดตอนครับ โอเคเนาะ
โดนแขนทางเดียว
ครับก็ไปโดนฝั่งซ้ายหมดเลยครับอยู่ซ้ายทั้งหมดนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะเขาสงสัยไง
กับรุ่น และอีกสองลูกไปไหนอ่ะ
มันหายหลุดออกเฟรมหลุดออกกรอบ
ครับ อันนี้เรายิงกันแบบธรรมชาติจริงๆนะ ก็สร้างความสงสัยดิ <laughs> สงสัยความสงสัยเนี่ยทำให้เปลืองกระสุนนะ
อีก5 นัดไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
พี่ว่าอะไร
ไม่มีปัญหาเขาเคืองเขาเคืองเขาเคือง
เอาที่พี่สบายใจ
มาจากไหนอ่ะ
เขาคืนเขาคืนเขาคืน
อันนี้มาให้พี่คืนให้พี่10 นัด
เขาคืนไง
เขาคืนไง
เข้าใจว่ะ
เข้าใจได้ไงเกิด
เข้าใจแล้ว
ปัญหา ว่าคนเล่นปืนจะเป็นอย่างเงี้ยใส่เงี้ยพอจะเข้าใจก็หมดไปหลายหลายหมื่นนะครับผมยิงมาหลายปีนี่หมดเป็นแสนนะครับกระสุน โอเค เดี๋ยวขอดูข้างบนครับผมโอเคกดโอเคครับผม เข้ากลางตัวครับ
ได้ละ โอเค
ควันขโมงก็ยังเกาะแนวซ้ายอยู่ครับของพี่มอน มันซ้ายทุกอย่างไหมพี่ จะขอปืนเดินบ่นว่าซ้ายทุกอย่างมันหมายความว่ายังไง ซ้ายทุกซ้ายหมดครับเกาะกลุ่มครับซ้อนรูครับ
4 นัด
ก็มีซ้อนรูสองนัดแล้วก็นี่นะกลุ่มก็เขาซ้ายอะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาซ้ายทุกอย่างหรือเปล่า คนเรียกหัวเราะเจ้าของมันซ้ายทุกอย่างหรือเปล่า ไอ้ผมไม่รู้นะคุณไปคิดกันเอาเอง มีคนสงสัยว่าทำไมถนัดทำไมมันกินซ้ายผมอาจจะว่าถนัดซ้ายอะครับ FC อย่าคิดอะไรเยอะ
แต่คิดเยอะ
ครับผม
จะขึ้นปีใหม่แล้วหนุกหนานหนุกหนาน
ครับ
ไปเครียด
เดี๋ยวพี่ใส่แล้วปลดคันค้างสไลด์ครับ ปลดตัวนี้ครับปลดตัวนี้กดตัวนี้กดลง กดแรงๆ
พี่ไม่มีพลัง
เห็นไหม โอเคเข้าไปแล้วครับ
เอาอันนี้ไม่ได้ พี่ขอ
เอา
ถ้า
พี่รีวิวด้วยผมได้ยิงด้วยให้แบบเป็นความง่าย
ได้ เพราะว่าจริงๆถ้าแรงน้อยจริงๆต้องใช้ไอ้เนี่ยครับอะไรพวก38นะครับ มันจะคล่องกว่าเพราะว่าผู้หญิงหรือคนแก่หรือเด็กเนี่ยก็ใช้พวกนี้จะคล่องครับ เข้าข้างหูครับ เรียบร้อยหรือยัง โอ้โห นางอารมณ์แบบยิงเร็วมากเลย โอเค ก็ได้ครับระยะป้องกันตัวเนี่ยก็ถือว่าได้ครับ
ซ้อนมีซ้อนไหม 1 2 3 4 5
มีติดกัน 2นัดเป็นจมูกแล้วก็มีรอยไป3นัดนะครับ
ขอตัว X ได้ไหม
ครับประมาณนั้นครับครับกับ Sig365นะครับ
ขออีก5นะ
ได้ครับ
โอ้โห
นางขัดใจมากบอก
แจ่มเลยฮะ
ขออีก5นัด
สอนดูป่ะน่ะ
ซ้อน
กดแรงๆอึ๊บ ครับ
ขอ X นะ
ยังไม่หมดนะพี่
ยังไม่หมด เฮ้ยอันนี้ใส่ไปกี่นัดไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะน่าจะ10หรือเปล่า
นางซาดิสก็หมดแล้วครับ นางบอกซาดิสแล้วเกาะเป็นกลุ่มได้ครับในการยิงเร็วระดับนี้ก็ถือว่าโอเค
มันสะบัดไป2 1
ครับก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับคือป้องกันตัวเนี่ยพอละ ไปยิงเขาตายยุ่งครับสู้คดีเหนื่อย
ไออันนี้ไม่ป้องกันตัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ฮะ
มอนก็จะยิง CZ Compact C นะครับเป็นเจ้าตลาดพอๆกับสมิธนะครับ แต่สมิธก็โดนเทารัด ในตลาดอเมริกาใต้นะครับพวกบราซิลเจนตินาอะไรแถวนู้นนะเขาใช้พวกเทารัดนะครับ เขาใช้สมิธก็มีแหละแต่ก็เทารัดก็เป็น เจ้าตลาดอยู่ในประเทศเขาอะนะครับอยู่ในภูมิภาคนั้นนะครับ แต่ว่าของเรามันไปติดกับสมิธนานครับก็ใช้จากจุดนั้นมาก่อนนะครับครับผมพี่มอนก็จะไหนๆขอดูลูกหน่อยลูกหัวดำนะครับ โอเคลูกหัวดำนะครับขอดูตอนเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปครับ เอาละวิ่งเข้าไปแล้วครับ ก็คือ CZ เขาก็ทำได้นะครับยิ่งตัวใหม่ P10C เนี่ยเขาจะ ครับ เกาะตรงข้างวงกลม พี่มอนนี่มีอาการกินซ้ายครับ จริงๆต้องขอดูหลักฐานนะครับ <laughs> ขอดูหลักฐานว่ามันกินซ้ายจริงๆนะ
เอียงซ้ายไม่เข้าใจ
ครับ
นะ
คนหลังบอกไม่เข้าใจกินซ้ายยังไง
ไม่เข้าใจเอียงซ้ายอ่ะเออ
ลงซ้ายอย่างเดียวเลยนะ
เขาก็ ซ้ายหมดเลยครับ
ซ้ายตลอดเลย
ต้องกินซ้ายตลอดซ้ายตลอดต้องทนนะพี่
อะ
ต้องทน
ใช่เนี่ย
มันก็คงต้องกลับหน้ากลับหลังนะครับ
ใช่คือมันไม่ใช่อ่ะมันเอียงซ้าย
นี่คุยเรื่องอะไรคุยเรื่องปืนนะ
เรื่องปืนไงแล้วพี่ก็แสดงว่าพี่เขาถนัดซ้ายอ่ะ
ครับผม เขารู้หมดเลยพี่หมอน นี่คุยเรื่องปืนคุณคิดเกไปคิดเยอะครับผมกับCZ CZ Compact C นะครับ C Compact C นะครับประมาณนี้ครับครับผม
แพ้ ไอ้ตรงนี้มันใช้
ไปฝั่งนู้นนะครับ
ไม่ได้ เนี่ยนะ
ครับ สาว สาวก็จะยิงกับCZ Compact C นะครับอมตะนะครับโครงเหล็กนะครับ ปลดตัวนั้นนะครับตัวหน้า โอเคเข้าไปแล้วครับ
เบานะ ดูนิ้วโป้งพี่เนี่ยไม่เหลือแล้วเนี่ย
นางก็ จะยิงนะครับผมก็จะดูท่ายิงเขานะครับ โอ้เข้ากลางนะครับเกาะกันตรงนั้นนะครับ เกาะตรงนั้นครับ เกาะบริเวณกลางๆกลุ่มใหญ่ของเขา ตัวนี้เข้าติดกับ X เลยครับ โอเคหมดแล้ว ขอล่นเข้ามาดูครับ
พี่มอนมาดูไม่มีเอียงซ้ายและเอียงขวาอยู่ตรงกลางค่ะ
มีซ้ายก็มีซ้ายหน่อยนะ
เอ้ย
ครับก็อยู่บริเวณอยู่บริเวณนี้ครับอยู่บริเวณนี้แล้วก็เนี่ยกลุ่มนี้
อ่ะฮะ เออ
นี่ตรงกลางเลยนะไม่
ครับ
นี่เนี่ยเหยียดใจคนใจตรงๆอ่ะเออตรงเลยนะ
ซ้ายเลยนะ
ทำยังไงถึงได้ออกมาตรงขนาดนี้
เนี่ย เฮ้ยเนี่ยใจเขาตรงมากเลยอ่ะ
มันทำยากนะครับ
เห็นไหมยากนะมันเป็นเรื่องที่ยาก
ปกติทำซ้ายทำขวานี่ทำง่ายกว่า
ใช่ไหมเออ
ถ้าทำ
เนี่ยทำตรงๆเห็นไหมเห็นไหมเออเห็นไหมอ่ะจริงไหมล่ะเนี่ยดู
ผมก็เลยไม่รู้ว่าทำยังไงมันไม่ออกมาซ้าย ผมไม่กล้ายิง
เนี่ยดูสิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตึงหนีเลยอ่ะเออ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็เป็นกลุ่มครับก็เป็นกลุ่มก็เลยเอ๊ะเขาทำวิธีไหนเพราะว่าจริงๆทำซ้ายกับทำขวานี่มันทำง่ายกว่า
เออ ใช่ไหมแต่ทำตรงกลางเอ้ยทำตรงกลาง
ทำง่ายกว่าครับเพราะซ้ายกับขวานี่เป็นธรรมชาตินะครับครับผมแล้วคนทำตรงกลางทำยังไง
ใช่ไหม เออ เห็นไหมก็ดูสิเออ
ทำยากหน่อยนะยาก
ทำยากผมคิดไม่ออก ครับผมครับผมโอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวจะมาลองSIG 365กับSIG P 320นะครับ
ครับผม
พี่กับน้องนะครับก็ความใหญ่ความโตก็ขออนุญาตวางทับวางเทียบเลย ประมาณนี้ครับครับก็ตัวเขาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ยิง อย่างละกี่นัดดี
อย่างละ5 นัด
อย่าง5 นัดนะครับดูความแม่นนะครับ
ครับผม
ว่ามันเป็นยังไงครับ
เอาเลยนะ
ตอนนี้มีลูกแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม เริ่มด้วยตัวน้องครับซิก365นะครับ เข้าดี ดูกระสุนกระเด็นครับ เสียงมันสะใจ
กลุ่มสวยครับ
ก็ต้องยอมรับว่าลำกล้องมันรีดนะครับถ้าเสียงลั่นๆอย่างเงี้ยลำกล้องมันรีดมากเลยนะครับแล้วก็ต่อไปยิงด้วย
โอเคครับ
ตัวพี่ครับ320นะครับ
ครับเดี๋ยวดูตัวพี่บ้างครับ
ก็อยากจะรู้ว่าเดี๋ยวให้เขาตอบแล้วว่าอะไรน่าใช้กว่ากัน
ครับ
สี่ มือขาวขาว <laughs> ครับผมโอเคครับผม โอเคตัวใหญ่นะครับยิงด้วยตัวใหญ่ เสียง ไฟออกปากกระบอกนะครับ
เสียง
กระสุนตัวนี้แรงนะครับ
แรงมาก
ถ้าไฟออกปากกระบอกเนี่ยแสดงว่ายังมาเผาอยู่นอก นะครับเผานอกลำกล้องด้วยนะครับ
โอเคครับ
เป็นยังไงครับถ้าใช้เนี่ยใช้ตัวไหนดี
ถ้าเป็นผมก็ว่าผมว่าดีทั้งคู่นะ
นี่ทั้งคู่
ก็คือกลุ่มนะก็
งั้นเลื่อนกลุ่มมาดูครับโอ้โห เราก็มัวแต่ยิงนั่นเสียหายเลยกลุ่ม โอ้โห อันนี้พอแล้วครับกลุ่มขนาดนี้นะครับกับ
กลุ่มสวยจัด
SIG 365ตัวเล็กกับ
ครับ
320นะครับ ก็ตัวนี้ก็ เลือกใช้อยู่ที่วัตถุประสงค์แล้วก็ความชอบส่วนตัวนะครับดีทั้งคู่นะครับ
ครับ ดีทั้งคู่ครับผม
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับโอเคครับ กด magazine ก่อนแล้วก็เช็คปืนว่า ไม่มีลูกในรังเพลิงก็ส่องดูนะครับเมื่อพันสไลด์ปั๊บเนี่ย เรากดตัวปลดเนี่ยตัวเนี้ยลงแรงมันแรงมันแข็งนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงถอยหลัง ถ้ามันดึงถอยหลังไม่ไหวแล้วก็ปลดทางสไลด์ก็ได้จะวิ่งออกพี่มอนมือเปื้อนน้ำมันก็เลยลื่นนิดนึง เพราะว่าเรารอบเย็นละเราก็จะล้างปืนกันละครับก็แฟนๆบางทีเขายิงปีใหม่แต่อย่ายิงขึ้นฟ้านะครับแนะนำแล้วก็อย่ายิงลงน้ำอย่ายิงขึ้นฟ้าเพราะว่ากระสุนปืนเนี่ยฉลับได้เวลาคุณยิงลงน้ำนะครับใช้ WD40 นะครับ เอาเลยครับนี่ถ่ายอยู่นะครับ
มันล้างไว้แล้วไง
มาก็จะล้างเฉพาะลำกล้องคือถ้าเราถอดแค่นี้นะสำหรับคนที่ล้างเนี่ยก็เอาสไลด์เนี่ยไปล้างในน้ำมันก๊าซหรือถ้ามีเบนซินเนี่ยไม่แนะนำเพราะมันไวไฟมันอันตรายนะครับโอเคประมาณนี้ครับพอละแล้วก็ในตัวลำกล้องนะครับ โอ้พี่รวยน้ำมันพี่เป็นโรงงานน้ำมันเนาะ โอ้ ผมบ้านผมไม่กล้าบ้านผมล้างได้3 รอบครับน้ำมันขนาดนี้นะครับก็ล้างประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนตัวโครงเนี่ยก็แปรงนิดหน่อย
ขออีกสัก6 เมตรนะ
ได้รอแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง โอเคแล้วก็ เดี๋ยวจะถ่ายด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยเราล้างแล้วก็แยงลำกล้องแยงลำกล้องนิดนึงใช้แปรงแยงลำกล้องประมาณนี้ครับแล้วคือเราบางทีเราก็บางคนเพิ่งรับปืนมาได้ 5-6 เดือนพอดีปีใหม่แล้วก็จะยิงแนะนำว่าไปยิงตามสนามนะครับอย่ายิงในที่ชัยภูมิภูมิประเทศเพราะว่ามันจะไปโดนใครนะครับก็เป็นคดีนะครับแล้วก็อย่ายิงขึ้นฟ้านะครับอย่ายิงลงน้ำฉลับนะครับ ครับไปสนามปืนใกล้บ้านนะครับถ้าเราจะปีใหม่จะทำความสะอาดปืนนะครับประมาณนี้โอเคประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพี่มอนจะประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับวิธีการเราจะให้ดูวิธีถอดเฉยๆครับประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบ ช่ำๆอย่างนั้นนะครับ ง่ายๆครับโอเคนะครับก็ประกอบเข้าไปนะครับ พอดีมือเริ่มลื่นกันแล้วเพราะว่ามันล้างกันหลายกระบอกนะครับ โอเคแล้วก็ ใส่นะครับ เห็นไหม เขาเป็นโรงงานน้ำมันครับคนล้างเนี่ยเป็นโรงงานจริงๆเขาทำน้ำมันขายครับแต่เราจะไม่ลงโฆษณาโอ้ยผมเสียดายมากเลย <laughs> ครับแล้วก็สะบัดสะบัดโอเค นะครับ เห็นนะตาไม่เห็นแล้วกันเนี่ยแล้วพอเรา ก็ไล่ตรงกลางนิดนึงคือถ้าเราจริงๆคนเล่นปืนนี่ก็อายุเยอะแล้วครับเยอะทั้งทุกคนมันก็จะ
แต่ผมยังเด็กอยู่นะ
นะครับไปกินร้านอาหารแกก็จะคำ
เดี๋ยวก่อนค้างไว้นะแป๊บหนึ่งค้างไว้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  โอเคปล่อยกลับปล่อยกลับโอเคจบดึงกลับ
มันต้องค้างสไลด์ครับ โอเค
โอเคดึงแล้วก็เนี่ยได้ละ
เนี่ยกลับนะครับพอเราค้างสไลด์มันจะดีดกลับเองโอเคครับกดค้างสไลด์หรือดึงสไลด์ถอยหลังโอเคเรียบร้อยครับประมาณนี้ครับประมาณนี้
ครับผม โอเคครับ
แล้วก็ลองลั่นไกเปล่า โอเคเรียบร้อยครับประมาณนี้ครับนะปีใหม่แล้วก็ล้างปืน ย้ำเลยนะครับอย่ายิงนอกสนามเด็ดขาดนะครับไป warm ปืนไปอะไรไป warm ที่สนามนะครับแต่ถ้าอยากกลับมาล้างที่บ้านล้างสนุกครับปืนกระบอกแค่นี้ล้างที่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับคนเล่นปืน ครับผมก็คนล้างเขาถนัดซ้ายครับเขายังติดใจเรื่องซ้ายอยู่เจ้าของปืนก็หัวเราะว่าความลับเผยหมดเลยครับผมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับ Sig 365ครับ ครับประมาณนี้ครับ320ครับ
6 นัดครับผม
6 นัดครับอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไอกระสุนตัวนี้แรงจริงๆนะครับ เป็น Bullet Master นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ไฟออกมากระบอกเลยนะครับ แรงมาก ทั้งเสียงทั้งอะไรมันออกเนี่ยแสดงว่ามันเผาไม่หมดนะครับ ขอดูนี่ครับปืนนี่ครับกับกล่องตัวนี้เป็นBullet Master 130 เกรนนะครับหัวอ่อนแต่เคลือบ ทองแดงเคลือบแดงๆอะครับสนามมันมีแต่คนซ้ายทั้งนั้นแหละมีผู้หญิงคนเดียวที่กลาง
ทุกคนมาตีซ้ายหมดเลยยกเว้นผู้หญิง
ครับผม ครับผมเนาะแกก็บ่นแกบ่นของแกแกบอกยกเว้นอะไรนะยกเว้นผู้หญิงไง
ยกเว้นผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห
ที่เกาะกลุ่ม
ครับผม
ขอบคุณมากครับนา
กลางอ่ะ
ครับโอเคครับ